สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปชม story มันๆใน ATK REBORN นะผมก็มีโอกาสได้ติดตามชม story นี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอขอบคุณใน channel ของ LK Story and Moment นะก็ขออนุญาตยืมคลิปมาใช้ประกอบคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็จริงๆ story นี้เนี่ยเขาเล่นกันเมื่อวานนะผมเล่นกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบนะครับแล้วก็ไม่มีเงินสินสงครามเนาะเป็นเสาหลักทั้งคู่เลยนะผมสุดแดงโนมันนี่กับสุดขาว LK Lucky นะครับหลักๆเมื่อวานเนี่ยมีหลาย fight มากจากที่ผมดูนะมีประมาณ ห้าหก fight เลยอ่ะอืม fight ใหญ่ๆแล้วก็เป็นฝั่ง LK นะผมที่ทำได้ดีกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เองโนมันนี่เนี่ยดูเหมือนจะไม่พร้อมที่จะเล่นสักเท่าไหร่ ในเรื่องของจำนวนสมาชิกในแก๊งที่ ไม่ไม่ค่อยมาเล่นนะครับผมไม่ค่อยมาเล่นก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะหมดไฟไปหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่พอมีเล่น story กับ LK เนี่ยก็มากันค่อนข้างที่จะเต็มเหมือนกันนะสำหรับทางด้านโนมันนี่นะอืมก็ fight เมื่อวานเนี่ยหลาย fight มากหลักๆเนี่ย fight บริเวณแถวๆหน้าโรงพยาบาลก็เยอะนะผมแถวๆทะเลทรายก็เยอะถือว่า fight กันเยอะมากนะเมื่อวานแต่ว่าสกอร์นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้สูงมากนะสกอร์เป็นฝั่ง LK ที่นำอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดต่อ สิบสี่ นะครับผมอืมเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมคลิปคร่าวๆแล้วกัน fight คร่าวๆเนาะในฝั่งของ LK Lucky นะครับผมไปชมคลิปพร้อมกัน
งั้นร้อยสามสิบใบเริ่มพรุ่งนี้นะครับกี่โมงดีเอ่ย
สักสามทุ่มไหมครับบอสได้ไหมครับ สามทุ่ม
หลังหลังรีไหมล่ะ
หลังรีกี่โมงนะ
มันมันหลังรีสองทุ่มครึ่งนะ
เอ่อสองทุ่มครึ่งเริ่มนะครับ ขอเป็นเป็นสามได้ไหมครับขอแบบเตรียม
ว่าไงชักสามทุ่มได้ไหม
ร้อยสามสิบใบ
ของด้วยสักชั่วโมง
ไม่คือพรุ่งนี้มาคือคน คนฟูเลยเหรอ
เอางี้เขาจะบอกเขาไม่เขาจะตามไม่มากสุดเท่าที่จะมากได้
ผมพูดไม่ได้นะครับ
คือจะพี่จะพูดให้ฟังว่าคือด้วยคนอ่ะมันบังคับไม่ได้พูดตรงถ้ามันจะไม่มา
แต่แต่ก็จะพยายาม
ก็เขาจะพยายามตามให้
สล็อตมันสามสิบเก้าครับก็จะพยายาม
ซึ่งถ้าเขาไม่มาก็อย่างที่ชักบอกไม่มีใครหายก็ตามนั้นอ่ะ
ปืนลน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 
ลีลีลีแล้วกลับเข้าขวาไปลีแล้วกลับเข้าขวาไป
โอ้ยควาย
ทำไมล็อกกุญแจล็อกรถไม่ได้วะไอ้เหี้ยล็อกรถไม่ได้
ยิง
เฮ้ยสามห้าหลุดนะกูล็อกรถไม่ได้นะสามห้าหลุดนะกูล็อกรถไม่ได้นะ
ไอ้ควาย
บอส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 เห็นป่ะ
อยู่อยู่
เป็นเหี้ยล็อกรถไม่ได้วะไอ้สัตว์
เจ๊เกิดเจ๊เกิดเจ๊เกิด
นะคิวกันหน่อยนะคิวนะคิวกันให้หน่อยนะคิว
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยขอกูหน่อยขอกูหน่อยขอกูหน่อยกูโดนกูโดน
ปืนเขาตายหนึ่งปืนเขาตาย
ขอกูหน่อยไม้
ไอ้ควาย
สวย
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เหี้ยเสลอหลวงกูไอ้ควายปัญญาอ่อน
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อย
แก๊งหัวควายไอ้เหี้ย
ไหวเหี้ยไอ้โนมันนี่ไอ้สัตว์โนมันโนไอ้เหี้ยไอ้พวกมันโนไอ้เหี้ยไอ้พวกมันโน
ล็อกไม่ได้เว้ยเหี้ยรถอ่ะ
เพื่อนล้มมาเพื่อนล้มมา
กูไม่ตายนะกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
กลับไป กลับไปกลับไปกลับไปผู้หญิงกลับไปใครไม่รู้
อ้าวตายฟรีนะไอ้เหี้ย
กลับไปกลับขวาไปกลับขวาไป
ตายฟรีดิชุบอย่างงี้ไอ้เหี้ยโง่
ฮัลโหลฟังคุณในวอไอ้ซาร์เหี้ยมีเพื่อนแล้วก็เข้าไป
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม้ออก
ไปทีละนิดไปทีละนิด
กลับเข้าไปกลับเข้าไปโดนนิ่มกลับเข้าไป
กูไหวเว้ยไม่ไหวละไอ้เคเอล
ไหวไหม
มึงอย่างเงี้ยขอเยอะดิมึงจะ
เอาขอบคุณครับผมที่ยิงให้ขอบคุณครับ
เด้เด้มาตัวชุบตรงนี้เด้
กลับกลับกลับไปกับเพื่อนกลับไปเพื่อนพี่เดกลับไป
เวงเวงเวง
เหี้ยอะไรไอ้ศาสตร์ไหวกับเอ็มนายกูเปล่าไอ้เหี้ยไหวกับเอ็มนายกูเปล่าไอ้ควาย เหี้ยไหวเปล่า
กลับไปกลับไปกลับไป กลับไปกลับไปชุบเพื่อนเรากลับไปตรงเนี้ยมึงเล่น
กระจอกไอ้เหี้ย แก๊งจะแตกแล้วบั่นเหรอพวกมึงอ่ะกลัวโดนซ้อนเหรอไอ้สัตว์
โอ้โหเราตายเยอะมากเลยพี่ รีกันหน่อยพี่รีกันหน่อยพี่รีกันหน่อยรีกันหน่อย
เฮ้ยมึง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 แปลกใจป่ะทำไมแก๊งอื่นจะสอนมึงไอ้ควายเพราะแก๊งมึงขยะไงไอ้เหี้ย
ไปกลับกลับมึงบ่นเหี้ยไอ้เหี้ย
แก๊งขยะไอ้ควายแล้วควายไอ้สัตว์แก๊งขยะไอ้เหี้ยแก๊งเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นว่าเหม็นว่าเหม็นสูตรแดงว่ะไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้ควาย
ชกชกชกรถเอลเครถเลยเพื่อน
ตายเหี้ย
ไหวมึงไหวมึงไหวเนี่ยปิดตรงนี้
แก๊งหมาไอ้สัตว์แก๊งหมาไอ้เหี้ยแก๊งหมา
หมาควายเลยสัตว์
ก็หมาไงควายแก๊งเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นสาบหมาไอ้เหี้ยเหม็นสาบหมาแก๊งหัวควายไอ้เหี้ยแก๊งสาบหมาไอ้สัตว์ทุเรศตาย
แตกซ้ายหน่อย
จิ้มชุบเพื่อนด้วยดิ
มึงหนีกูดิเหี้ยแกงแตกไอ้เหี้ยชุบก่อนชุบ
ไปยุบเลยสัตว์ไปยุบเลยยอมไม่ได้มึงไปยุบเลยสัตว์ไปยุบเลยเหี้ย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบมาเลยสัตว์อะไรมึงอะไรมึง
กูชุบบอสยิงให้หน่อยกูชุบบอสยิงให้หน่อย
เดี๋ยวมันนิ่มไหวเดี๋ยวมันนิ่มไหวไหวเหี้ยไอ้สัตว์โนมันนี่
ชุบบอสแล้วกูชุบบอสแล้ว
ชักเตือนชักเตือน
มาเตือนมาเตือน
ไอ้เสากระจอกไอ้สัตว์ไอ้แก๊งแตก
เดี๋ยวมึงโดนที่พี่เอสต่อยเหี้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องหอนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนที่พี่เอสต่อยเหี้ยมึงโดนต่อแน่ไอ้ควาย
รู้มือรู้มือเหี้ยรู้มือ
มึงโดนลุมทั้งเมืองแน่แก๊งเหนื่อยเหี้ยแก๊งขยะเหี้ยแก๊งเหม็นไอ้สัตว์ เหม็นชิบหายเหี้ยแก๊งสะถุนหมาไอ้เหี้ย
ลักกี้เขาวางหมดลักกี้
พอแล้ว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 
ตัวนึงเหลือตัวนึง
พอแล้ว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  ไปดันไปช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อยสองตัวสองตัวสองตัวนะช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อยดันไปช่วยเพื่อนหลังสองตัวสองตัว
มันยืนมึงยืนให้กูบูนะ
จะหนีแล้วไอ้โง่เนี่ย
แตกไม่แตกแตกไม่แตกไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวแตกไม่แตกกลัวโดนซ้อนจัดไปทำอะไรมาเหรอถึงกลัวโดนซ้อนนะทำอะไรมาเหรอแก๊งหมิ่นไอ้เหี้ยทำอะไรมาทำไมถึงกลัวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟัง
ซ่อมรถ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 ซ่อม
เลยรถตัวไหน
ออกแล้วนะมันออกอย่ามืออย่ามือใครมือเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ขึ้นรถวะ ทำทำไมอ่ะ
มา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 
มาระเบิดไปที่ปาระเบิดคัดไปก่อนดิมาลงตอนต่อมามาลงตอนต่อมา เฮ้ยมาลงตอนต่อมา เร็วเร็วลงลงลงเลยลงเลยเพื่อนโดนอยู่ลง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 
ลงเยอะมาก
ลงเร็วเร็วลงแล้วเล่นลงแล้วเล่น
โอ้เล่นตัวยืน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 
พี่กู
เฮ้ยข้างหน้าถอยมาได้ไหมอะใครเล่นมีดฉายเดียวอยู่ตรงนั้นอะดันดันเข้าไปช่วยเพื่อนดิ
เนี่ยเนี่ยมั้งเนี่ยมั้ง เนี่ยมันส่งไฟแล้วไฟตรงข้างโรงพยาบาลกับตรงฝั่งทางตรงปั๊มอ่ะ
ไม่หลุดครับ
ปืนมันตายแล้วพี่ผมล้วงปืนมันตายแล้ว
ไอ้ไหวไหว
แทงแทงล่วงไอ้เหี้ยเฮ้ยนิ่มจังอ่ะมีของไหมเนี่ยโนมานี่โนมานี่ของหมดเหรอโนมานี่ครับ
ไม่ได้ไง
โนมานี่ของหมดแล้วไม่ไหวโนมานี่ไม่มีเกาะเล่นแล้วครับไม่ไหวครับผม โนมานี่ไม่ไหวแล้วไม่มีเกาะแล้วบางมากโนมานี่บางมากโนมานี่บางมากแทงไม่กี่ทีตายเอ้า
ควายพูดมาเหี้ยชักแต่หน้ากากปากเหม็นไปเหอะเหี้ย ทำไมไม่มีตัวเล็กตัวน้อยปกป้องอีกบ้าไอ้ควาย นี่อ่ะ
ไอ้ชุดอะไร
โนมานี่โนมานี่เก็บตัวชุบโนมานี่
ไอ้เหี้ยกูลุกตอนไหนวะกูไม่รู้เรื่องเลยสัตว์มัวแต่ด่า
ตายไหมตายไหม
เออไฟใหญ่รัวๆมาดิเหี้ยจัดให้ทักจัดให้ครับผม
เพื่อนช่วยอยู่กันหน่อยกันหน่อย อยู่กันหน่อยกันกัน
เฮ้ยเอ็มนายไม่ได้เล่นเนี่ยเฮ้ยเอ็มนายเฮ้ย
เก็บตัวชุบเก็บตัวชุบเก็บตัวชุบผิดคนนี่ฮะเก็บตัวชุบเก็บตัวชุบ
โนมานี่เก็บตัวชุบเล่นตัวกลาง
ตายสัตว์โนมานี่เก็บตัวชุบดีเพื่อน
ดีไปดีไปดีไป
กันหน่อยกันหน่อย
นี่เด้ง ชุบพี่ชักชุบพี่ชักเอฟเอฟ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางกันอยู่กันอยู่
เอฟเอฟ
ชุบแล้วชุบแล้ว
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ชิบหายแล้วไม่ชุบไม่ได้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยโนมันนี่มันเก็บตัวชุบนี้ โนมันนี่มันเก็บตัวชุบโนมันนี่
ชุบรัวๆชุบรัวๆปืนเราอยู่ปืนเราอยู่ปืนเราอยู่สวย
ตายเลยตกตายเลยตก
สวยพี่เจ้ากูยิงพี่เจ้ากูยิง
ปันปันกันเล่นมีดเก็บตัวชุบ
โอ้ไฟโคตรนานไอ้เหี้ยไฟโคตรนาน ไฟโคตรนานไอ้สัตว์
เจอกูหน่อยน้องวิ่งไปไหนอะมึงอะมึงเป็นที่อะไรสัตว์
ตุ้งตุ้งยิงยิง ยิงดิโอ้ช้าจังวะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
เหี้ย
ปากอะไรเหี้ยบ๊อบ
ปืนฟังกูปืนปืนไปไล่ปืนมันปืนไปไล่ปืนมันอย่าให้ปืนมันยิงเอาปืนมันลงมา
ไม่คนเดียวกันก่อน ปิดตัวชุบหน่อย ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ชุบเพื่อน
มึงกระบือคุยอะไรวะฮะเหี้ย
นอนยาวเลยกูไอ้เหี้ย
คุยกูกูไม่มีเหี้ย
ทีมทีมไปหน่อย
เฮ้ยเจอเกิดเจอเกิด เฮ้ย
ควายเกิดจ่าแคบไหนสัตว์เดียวน้องกูน้องกูไม่เอานะไอ้โง่ควาย
มึงอันไปมึงอันไปตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไปบัฟไปบัฟ
ตัวเดียว
ครับผมและเนี่ยก็คือคลิปตัวอย่างที่ผมยกมาซึ่งจริงๆเนี่ยมีไฟเยอะมากๆจากที่ผมดูนะอืม แอล เค ค่อนข้างที่จะเล่นแบบสบายๆเลยนะอืมเล่นแบบไฟสบายๆแต่ก็ยื้อกันนานอยู่บางไฟที่ดูเหมือนกับฝั่งโนมันนี่เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผมแต่หลักๆแล้ว แอล เค ทำได้ดีกว่าเมื่อวานนะเลยเอาชนะหลายๆไฟไปได้แล้วก็ทำสกอร์เนี่ยขึ้นนำ ยี่สิบเจ็ดต่อ สิบสี่ ผมก็มองว่าน่าสกอร์มันก็ยังไม่ได้ขาดแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะอืมน่าจะเกมเยอะหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ติดตามชมวันนี้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับ story ในครั้งนี้ระหว่าง แอล เค กับ No Money นะแต่ผมมองว่า แอล เค น่าจะ win นะอืมน่าจะ win รู้จัก วิธีการเล่นรวมถึงความพร้อมในทีมอะไรหลายหลายอย่างซึ่ง No Money ดูเป็นรองกว่า แอล เค นะตอนนี้นะอืมยังไงก็ต้องดูอีกทีหน้างานจริงๆว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ